พี่จุ๋ม พี่จุ๋ม
อืม อืม
ถ้าขายก็มีแค่ถ่ายรูปลงให้ค่ะ แต่ว่าถ้าแบบได้เลขแล้วก็คือต้อง จ่ายค่าส่งเพิ่มอยู่เหรอ ไม่สามารถหาได้ บู้หมดยังคะเมื่อคืน บู้ปล่อยไปสักพักหนึ่งเราหลังบ้านเริ่มสลวนก็เลยกลัวไม่พอเดี๋ยวจะมีปัญหาใหญ่โตก็เลยปล่อยไป ปล่อยไปเกินครึ่งเลยค่ะ
ปัญ คิดว่าปัญหาน่าจะเจอเยอะอยู่
จริงๆหนูก็เลยแบบหยุดก่อน
ว่านะ ว่าไหม น่าจะเจอปัญหาเยอะอยู่คิดว่า
อืม
พอพันเจ็ดแปดมีสองตัวเนาะ
แล้วฉันงงมาก แต่งหน้าไปไหน แต่งหน้าแพ็คของแม่ เราต้องสวย เดี๋ยวเจ้าที่ไม่รัก เจ้าที่จะมาไม่รักหนูเพราะว่าหนูไม่แต่งหน้าไม่ได้นะคะ ยังไงเจ้าที่ต้องรักหนู เจ้าที่ต้องรักหนู ใครไม่รักหนูไม่เป็นไรแต่เจ้าที่ต้องรักหนูก่อน คือเจ้าที่จะมาไม่รักหนูไม่ได้เข้าใจปะเจ้าที่ต้องรัก คือบ้านเราบ้านเราไม่มีทางเดินแล้ว เจ้าที่ไม่มีทางเดินแล้วไม่ว่า เพราะเจ้าที่ต้องเข้าใจว่าเราทำงานทำมาหากิน แต่ว่า ตัวเราจะปล่อยให้โทรมไม่ได้ เรื่องเรื่องบ้านแบบของเยอะเจ้าที่เข้าใจ เจ้าที่รับรู้ หนูเชื่อว่าเจ้าที่รับรู้แล้ว เนอะพ่อเนอะ แต่ว่าถ้าแบบ แต่ถ้าสมมุติว่าเอาพูดเรื่องอะไรลืมอีกแล้ว ตอนนี้คือ แล้วใส่ขายาวอยู่บ้านใช่เพราะว่าแพ็คของ เพราะว่าแพ็คของ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวมันจะเซ็กซี่อ่ะ เข้าใจปะ แต่งแบบเร็วๆแล้วกันอะ จบ
นี่หนึ่งอันแล้วทำไมมันสองอันวะ ส
คำว่าตาเหนียวมันมีอยู่จริงเข้าใจปะ เจ้าที่เจ้าที่ท่านก็นอนตีสองเหมือนพวกเราเนอะ ไม่เจ้าที่เฝ้าหนูจนถึงตีห้าครึ่ง เจ้าที่บอกว่าไปนอนได้แล้วลูก แล้วตอนนี้เจ้าที่ทุบหัวอยู่นะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
มุกตัวเล็กมาก
วันนี้ขับรถกลับต่างจังหวัดไหน
ปอปลาห้าศูนย์
พี่นนท์เขียนใช่ไหม
ตัวเล็กมาก
น่าจะมาแต่ว่าไม่ใช่ช่วงตอนนี้ค่ะ
เป็นมันสบายสบายเนาะ
เออไม่เราไม่ต้องรีบแพ็คนั้นหมดไงเราค่อยๆหยิบ เดี๋ยวผ้าเรายาวเลยนะ ใหญ่โตมโหฬารมหึลือ พี่จุ๋มว่าหรือว่าถ้าเกิดใครแบบอยากให้รับแมส ให้เขาวิ่งรับก็ได้นะ
รับที่ไหน
รับแบบรับของอะ messenger อะ
อืมไม่รู้กี่คนหรอกมั้ง
ถ้าตัวใหญ่อะนึกออกปะจะได้กันแบบเสียหายด้วย
ก็ต้องดูว่าเขาอยู่ไหน
เออเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองลองปีแล้วลองถามเขา
ถ้ามันไกลมากค่าส่งก็แพงอีก
เดี๋ยวลองถามเขา กันแดดใช้ดีมากติดทนไว้ขอบคุณค่ะพี่เก่งกับวันไหนพี่เก่งกับวันไหน อืมสิบเท่าไหร่นะพี่จุ๋ม
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ค่ะแต่ว่า เขากลับหมายถึงว่าเขาเดินทางกลับถูกไหม
อืมเขาเริ่มทำงานที่สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดค่ะเขามาทำงานวันที่สิบเจ็ด
เก่งทำงานสิบเจ็ดค่ะ
คิดถึงพี่เก่งเหรอคะ แล้วก็เดี๋ยวพอการ์ดเสร็จหนูจะไปราชบุรีต่อ
โอ้ยชิ้นเดียวนี่มันเยอะเว้ยเฮ้ย
ไฟเบอร์กำลังจะทำงานทำไงอะแม่ เราแต่งหน้าอยู่บ้านเราก็ต้องมี dolly eye ปะ เราจะมาไม่มี dolly eye มันเป็นไปไม่ได้อะแต่งหน้าอยู่บ้านเดี๋ยวก่อนหาก่อน เดี๋ยวฉันลองสิ เขาบอกว่าพี่จุ๋มทักทาย เอฟ ซี หน่อยเดี๋ยวพี่จุ๋มได้ทักทาย เอฟ ซี แน่ค่ะเพราะว่า ปุ่มต้องเข้าห้องน้ำ
ไม่เสียของพี่อยู่
ไฟเบอร์น้องแก้ม
กัดมันถ้าไอ้กัดมันวิ่งหลุดออกหมดเลยเนาะ
พี่เก่งหลังไม่มีพี่เก่งหลังบ้านก็สลวนสลวนสิฉัน ทำควบหลายตำแหน่งอยู่ ก่อนหนูขึ้นไลฟ์หนูเคลียร์ระบบหลังบ้านอีกนะ
อืมคุณบุ๋ม
แก้มบุ๋ม พี่อั้นไว้ใช่ไหมเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ มันยังไม่สุดไง รู้หมดเลยหน้าตามันออกขนาดนั้นเลยเหรอบ้าจริง อย่าไปบอกใครนะว่าฉันปวดอึ ความลับของพวกเราพันแปดร้อยคน อย่าไปบอกเขา เขารู้หมด เขารู้หมด ค่ะ ค่ะป้าบุ๋ม ค่ะป้าบุ๋ม
น้องเดวหนูมีกรรไกรไหมคะคัตเตอร์หนูอยู่ไหน
หนูมีค่ะพี่จุ๋ม
ไม่เอาไปเอาน้องเดวใช่แล้ว
หนูมีค่ะ
อะไรเอาบ้างสรุป
ไม่เอาแล้ว เอาละไปก่อน
เอาจุ๋มเป็นไบโพล่าแล้วเดว <laughs> พอจะเอาแล้วไงสุดท้ายไม่เอาแล้ว พี่จุ๋มหนูมีค่ะไม่จะเอาของน้องโมเดลพอโมเดลยื่นไม่เอาแล้ว หา ขี้ขี้หดเลยอ่ะฟังเรื่องราวนี้อ่ะ ขี้ขี้น้องแก้มหดเลย เราจะทาลิปอะไรกันดีคะทุกคนวันนี้ เสร็จละเสร็จละ เป็นบ้าเหรอบุ๋มเสร็จได้ไงก่อน ยังไม่ได้ดัดขนตาไม่ได้ปัดมาสคาร่าเลยเลย
กุญแจอยู่นี่
ผมทำอะไรกันดีคะวันนี้
กุญแจกระเป๋าอยู่นี่
ขยุบ ขยับขยับ
อืม เคลียร์หาแล้วกัน
ฉันรู้แล้ว อยากเห็น กรีดอายไลเนอร์กัน หนูไม่เล่นน้ำค่ะ หนูเป็นคนไม่ ไม่เล่นน้ำสงกรานต์อยู่ละ ส่งสต็อกที่มี อยู่ตอนนี้ให้หนูด้วยได้ไหมคะ พี่พีทมือแพ็คของมือวางอันดับหนึ่ง จ้าจ้าดาดา พี่จุ๋มวันนี้อยากกินอะไรจ๊ะ
นี้เหรอ
ง่ายๆ จิ้มจิ้มไหม
อืม